นะครับ สวัสดีครับเช้านี้ก็สิมาให้พี่น้องได้เห็น อันนี้คือเขาเอิ้นอิหยังก็ครับผัก อิหยังนี่ภาษาไทยเอิ้นตำลึงทองบ่ สิมาลวก กินนะครับจิ้มน้ำพริก แซ่บแล้วครับพี่น้องคนใดเคยกินหรือบ่เคยกินก็ ไอ้นั่น ลองไปชิมเบิ่งครับเอาลวกจิ้มน้ำพริก พริกแมงดาหรือจะเป็นพริกกะปิน้ำพริกตำป่นปลาทูก็ แซ่บดีนะครับ อยากให้ลองไปชิมเบิ่งครับ รับประกันเลยว่า ที่เด็ด นี่ครับตรงหนวดหนวดยาวๆนี่สำคัญเลยอร่อยครับแซ่บแน่นอนเลย นะครับ เดี๋ยวผมสิลวก น้ำให้เบิ่งจักหน่อยนะครับ สิลวกน้ำร้อนจักสองน้ำให้เบิ่งครับ เดี๋ยวจะเข้านะครับเนาะ